โอ้
เองก็เอามีดเอาเอามีดขอออกตั้งไว้ก่อนผมปาดไม่
ฮะ <laughs> อย่าหาทำ
เอามีดตั้งเอาคมหน่อยหันหน้าไปเลยปาดให้ทิ้งมาเลย
เครื่องตัดหญ้าไม่ดีหรอ ไปไปโรงเรียน
เอาแล้วข้างล่างมั้ยนี่แล้วข้างล่างเหรอ
โอ้เครื่องเสียงสายบนหัวเลยครับ
เอาเยี่ยเกาะ เย็น
พี่แล้วคนขับมันจะไม่สะเทือนหรอ
อันนั้นกลาง
ไม่อันเนี้ยมันยิงอันนี้
สะเทือนคนขับนะ
ตาย
สะเทือนเลยเนาะ
ผมขับ เปิดกระจกก็ไม่ได้
ทำให้ฉันเอี่ยวขับเด้อเดี๋ยวออกตัวไปตู้ลมมาข้างล่างสุด
ไม่ให้ขับหรอก
อย่าเผลออย่าเผลอ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเอากุญแจไว้เลยจับ เอากุญแจไว้
เจ้าของเผลอเจอกัน เอาเอารับสายพัน
เอาตัวที่หนึ่งคัดหมดเลย อันเนี้ย
จะเอาคันไหนนี่
นี่ครับ
ของแท้ไอ้บุกใช่ปะ ของแท้ไอ้บุกหรอ
อันนี้ใส่
เฮ้ยไอ้ปูสามเกียร์อุ้ย
ตู้เบสหก
เดี๋ยวถ้าแกเอสไปวิ่งติดใบไม้ก่อนก็ได้เด้อเปิดเครื่องเสียงเสร็จแล้วค่อยกลับมา
ตู้กลาง
เน่เอาเสร็จตรงนี้แหละ
เปิดดู
แปด ตู้กลางแปด
ฟันกดจ้า
อันนี้จะลองลองเสียงไหมพี่
ลองแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องใช้
แล้วตอนแล้วตอนใครจะไปเปิดตอนเช้าจ้ะ
เอาพี่เลยไป
อ๋อ
แล้วใครให้พี่ไป
เอ็งอะนอนนี่เลยอยู่ไปนอนเฝ้าเครื่องให้พี่น้อย นุก
บอบอบอ เอา
ติน
เอาถึงไฟรุดเด้อ
ไอบอลเอ็งโทรให้บอลมันมาดิมันอยากเป็นเด็กคอนบอยอ่ะ
เอา
เดี๋ยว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 หมุนก่อนจะเลิกหมุนก่อน ถ้าตินโทรตายไอ้
ตัวหายตัวหายตัวหายบอลนี่เฮ้ยเขาจะไปแห่แล้วเนี่ยเปิดเครื่องเสียงมึงรีบมาเลยเด้อดิเขารอตัวรถขึ้นตู้แล้วแบบนี้
ก็มันบอกว่ามันอยากเอาไปลงกีฬาสีว่ะ
วันนี้มาบอกว่าไปสอบ เอาเอาวันนี้มา มึงถามเนี่ยรีบมาเลยขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบนี้
เอา
นอนนี่คืนนึงแบบนี้เด้อ
เอาทำไง
เขากำลังจะไปแห่วิ่งเท้า
พี่จะเลิกตอน ใครเอาเชือกมัดตัวนี้ให้หน่อยเดี๋ยวผมไปยกอันนี้หรอกนี่มัดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไม้มันเคลื่อนไปหลังตู้ตกพวกเลย
ไหน อ๋อ เอา
เอาตะปูตีเลย
เฮ้ย เอาแหวนกูเลยเอาแหวนกูเลย
<laughs>
แต่หมูถามสีแม่เลยเนาะ
เริ่มต้นถอดสเปคคอนข้างหลังนั้นให้หน่อย
ไหน
สเปคคอน
มันหมุนเด้อเริ่มต้นเคยถอดอยู่เนาะเคยเป็นเด็กคอนวอยดังคอนอยู่เนาะ
เอ้ ยไม่เคยเปลี่ยนหรอก
ไม่มันมันมันดึงอยู่นี่
เดี๋ยวลงไป
อะไร
มันมันมีไอ้เลๆเนี่ยดึงปุ๊บแล้วก็หมุนสเปคคอน ดึงมาทางหมุนมาฝั่งซ้าย
ทอดอันไหนล่ะแล้วก็ปิดฟรี
นี่สเปคคอนสายนี่นะนี่นี่สายไปจากนี้นะ มาคือสายก็เสียบที่ตูดนั่นแหละ
ไหนอันนี้นะ
ข้างหลังข้างหลัง
หนักไหมนี่
นั่นแหละมันเสียบกับ power นั่นแหละ จับแบบเนี้ย มันมีไอ้เลนๆเนาะดึงมาหลังปุ๊บแล้วก็หมุนมาขวาเอ้ยดึงมาซ้าย ได้ไหม
อืมสนอ
สเกตสเกตโยกรูกวัดเจ
ฮะ
โยกรูกวัดมุเจ บางเจเจจะฟังนี้ด้วย
จับจับได้รู้
เจกมุ
แล้วข้างหน้ารัดยังไงพี่ รัดกับกระเช้าอ่ะพี่อัน
โอ้ย
ข้างหน้าไม่ต้องรัดมันล็อกอยู่แล้วมันไม่กระโดดออกหรอก
ขับไปไม่กระโดด
ไม่มันกระโดดกระโดดมันก็อยู่ตรงนั้นแหละมันมีล็อกซ้ายขวาแล้ว
มันไม่ล้มไปมั้ง
ไม่ล้มไม่ล้ม
เสียวล้มมาก
ครับถอดทั้งหมดเลย
ข้างหน้า
ครับอนุตุกรอย
อันนี้รถแห่
เช็คเนี่ยจะตุกรอยเด้อ
นั่นก็ มันก็เหมือนรถแห่นั่นแหละ เขาไม่ให้เอารถแห่ อันนี้ก็รถแห่
รถติดเครื่องเสียง
เพิ่งเปิดได้สองเพลงตำรวจมาเต็มเลย
รถ รถเครื่องเสียง
ไว้ให้คุณเฮเอาผมอยากเฮเนาะ
อันนี้รถเครื่องเสียงมันจะรถแห่
กระบดกระบดกระบดเลยตะเกีย ยังเกมใจสนุก ไม่
เปิดด้วยจับดึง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 ผ้านี้ เห็นไหม ปล่อย เนี่ยปล่อยปล่อยปล่อย
นี่ก็จะไล่สาย
เนี่ยกอง
สายไฟน่าจะใช้เวลาแป๊บเดียว เสียบเสียบเสียบเรียบร้อย
ในสมัยทุกวันสมัยทุกวันอุปกรณ์น้อยสมัยที่ก่อนนู่น
อืม
อุปกรณ์เยอะ
ทำไง
สายแจ็คมันเยอะไงทุกวันเขาก็ลดขนาดมามันไม่ต้องใช้เยอะ
เดี๋ยวก็มาลองลองเสียงนี่ครับ ไม่หล่นเนาะ เสียวหล่นมาก <laughs> รถแห่ครับ
นนนทวัฒน์เนาะ นี่เชียงเลิศเป็นเด็กคอนวอยนันทวัฒน์ พ่อตามีหนังเนาะ
ครับ แห่งานแต่งครับ
<laughs> มาพาไปรับรถแห่ก่อน
อยู่ไหมนี่
ครับมีจริงพี่นนท์เนาะ
กลับไปแล้ว ได้ไปที่บายไปทัดจริง
ปลิวแล้วช่างรัดแน่นๆหน่อย
ฮะ ฮะ
ปลิวมันจะปลิว
โอ้ วิ่งขนาดแล้วพี่วะ
สองร้อยครับ
พร้อม เอาขาดเลยไหมอ่ะ
<laughs> พอแล้วครับ เลดมันเบี้ยว
เด็กทั้งแท่ง มีแต่ว่าใบขาดอย่างเดียว
เอาไว้อ่ะ
ฮะ
ติ้นยกว่าติ้น
ขายให้เขาเลยจ้า
อยู่เลยยกเลยขายเลย
ทีมช่าง
อันนี้ซื้อรถแถมเครื่องเสียงยังไงนะ
<laughs>
ได้ดีไง
เปิดตอนวิ่งดิน ไปเปิดฟังครับ
แกทมนี่ดอนข้างหน้าเลย
เต้เต้น้องทุกวัน
ฮะ บักรถติดรอย
ปลั๊กมีงานปลั๊กมือในยูยูใจมือใจเนี่ย
อยากรู้ว่าข้างบนมันล็อกยังไง
ดองเลยวะ ต้องเอาไปนี่
เอามาเอามาไม่ต้องต่อ
ใส่หัว ติดเอาไป ใส่ใส่เนื้อใส่นี่
ใส่ในลังจะไว้ เอาเอาสายไว้ในลังมาลังหนึ่งใช้แค่ลังเดียวพอ
มันจะเป็นชุดสายไฟอยู่ในลังวงกลมนะครับ
เจ๊งนี่ดองเลยวะ
เต้เต้
เป็นชุด power supply
เอาพวกตัวตรงตรงเนี่ย
บาท
รับแรงตรงมาทางนี้นะ เจ๊กยกตรงตรง
โอ้มีไม้ด้วย พูดได้ไหมนี่พี่
ได้
เอาไว้ในรถอันหนึ่ง
ไงเอาลืมหาเลย
แห่ แห่งานแต่งพรุ่งนี้ไง งานแต่งเขาจะแต่งงานใหม่แล้ว
ผมจะแต่งงานครับ
กินได้ไหมเบียร์ช้าง
เอาไปผูกโบ
ฮะ
กินได้ไหมเบียร์ช้าง
โอ้ยได้ทุกเบียร์เลย
จริงเหรอ งั้นไปหาเบียร์กิน
นู่นู่ นู่
อาจารย์ไม่อยู่แล้วไปได้
นี่อันนี้ก็จะเป็นไม้ ลบลบลบ ต้องเปิดเพลงอะไรแห่อะพี่
ไม่รู้บางคน ยากคนเปิดเครื่องเสียงอ่ะเวลาเปิดเพลงเอาใจยากนะวัยรุ่นมาแนวนี้
เปิดไม่เฉลิมพลละเว้ย
อ๋อ
คนแก่มาแนวนี้
เฉลิมพลไปก่อนเลย
อืม
คน คนแก่กลางๆคนแก่รุ่นกลางอีก
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่ง
ต้องให้นิกเดินกรุ๊ปไป อันนี้ต้องต้องใช้เครื่องปั่นเนี่ย
เนี่ยซื้อตัวดีเจปลาบึกมาแล้วนี่
เครื่องไม่รู้ปะปั่นไฟหรือเปล่า อ๋อดีเจ
ซื้อดีเจปลาบึกมาแล้ว
อะไรอ๋อเอาพรุ่งนี้นะ
แล้วดีเจปลาบึกมาไม่เคียงหน่อย
<laughs> แล้วเครื่องปั่นไฟอะพี่
นี่จะไปเอาอะไรนี่ เดี๋ยวยกอันนี้จะไว้ก่อน
โอ้ตุ้มตุ้ม
ดังกว่ารถแห้งมั้ง
ยังสนใจไหมแห่งานแต่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่บ้านไหน
ชุดแต่งหลุดหมด
เจ้าสาวอยู่เมืองใหม่ เจ้าสาวอยู่หลายบ้านเกิน เมืองใหม่
แค่ไปทุกบ้านเลยนะ
เมืองใหม่ เมืองใหม่ปราสาทแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับใส่เกือบเสร็จแล้วครับ
ติดเอาแต่น้อง เลยยก cover
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวจะมัดเลย
ตามโยตาม
ใส่ประมาณนี้นะ แห่พรุ่งนี้ครับ
เกินโอเค
ทันทัน